ความฉลาดหรือว่าความหัวใส ของนักธุรกิจฝรั่งเศสกันหน่อยนะคะ หลายคนบอกว่ามันเป็นแบบนี้ด้วยเรื่องอะไร เรื่องที่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสเปิดเผยว่าบริษัทอาวุธสัญชาติฝรั่งเศสบางแห่ง มีแผนจะไปลงทุนตั้งโรงงานผลิตยุทโธปกรณ์ในยูเครนค่ะ ที่ตอนนี้ยูเครนเขากำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาวุธนะคะ โดยคาดว่าจะเริ่มเดินเครื่องการผลิตได้ในฤดูร้อนนี้คือผลิตที่ยูเครนแล้วก็ขายที่ยูเครนเป็นที่แรกเลยค่ะ นายเซบาสเตียเลคานู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสเปิดเผยว่า
Publiquement, exactement.
บริษัทสัญชาติ
Exactement.
ฝรั่งเศสสาม
La notion de principe dans la structuration du rapport de force.
แห่ง จะร่วม ลงทุนกับบริษัทยูเครนค่ะ
Non, mais
โดยเฉพาะ บริษัทที่อยู่ใน
Et oui, aujourd'hui, nous ne sommes pas au maximum de ce que nous pouvons faire sur l'Ukraine dans le faire autrement.
อุตสาหกรรม ผลิตโดรนและ ยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดินเพื่อที่จะ ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ยุทโธปกรณ์และอาจจะรวมถึงเครื่องกระสุนในอนาคต เอาเป็นว่าครบวงจรนะคุณผู้ชม ผลิตอาวุธสงครามเต็มที่ในยูเครน หนึ่งในบริษัทที่มีแผนจะผลิตอาวุธในยูเครน คือ เค เอ็น ดี เอส เป็นค่ายผู้ผลิตรถถังชั้นนำของยุโรป ซึ่งเป็นการร่วมทุนกันของบริษัท Nexter ในฝรั่งเศส และ Krauss Maffei Wegmann ในเยอรมนีค่ะ เลคนูคาดว่าโรงงานผลิตอาวุธชุดแรกที่บริษัทฝรั่งเศสร่วมลงทุนจะเริ่มเดินเครื่องได้ในช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้ ขณะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่าน มานะคะ
As you've seen, France took the lead in uh, its speech regarding Russia.
นายดมิโทร คูเล บารัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศยูเครนบอกแบบนี้ค่ะ ว่ายูเครนกำลังต้องการอาวุธที่ควรถูกส่งมาอย่างทันท่วงทีและไม่มีข้อจำกัด โดยเตือนว่าการทยอยส่งยุทโธปกรณ์ครั้งละเพียงเล็กน้อย เป็นวิธีการที่ไม่ได้ผลในการต่อสู้รบกับรัสเซียอีกต่อไปนะคะคุณผู้ชม